หลังการเสวนาครั้งนี้นะคะมีคำถามตามมาที่น่าสนใจจากผู้เสวนานะคะว่าการปฏิรูปประเทศนั้นควรจะทำก่อนหรือหลังการเลือกตั้งซึ่งมีความเห็นที่หลากหลายนะคะติดตามได้จากรายงานคุณอัญชลีอับดุลค่ะ
การเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2557 ยังเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างมากว่าท่ามกลางวิกฤตการเมืองจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นหรือไม่ แต่เมื่อกฎหมายกำหนดแล้วหากไม่ปฏิบัติตามย่อมมีผลกระทบเกิดขึ้นตามมา ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าการเลือกตั้งเกิดขึ้นได้ แต่ต้องปฏิรูปควบคู่กัน เพื่อให้พ้นจากวังวนความขัดแย้งที่เกิดขึ้น
ควรจะมีการเลือกตั้งในวันที่ 2 กุมภาพันธ์ ควรจะเริ่ม กระบวนการปฏิรูปการเมือง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ร่วมกันคิด สิ่งไหนที่ทำได้ เฉพาะหน้าทำให้การเลือกตั้งดีขึ้นทำเลย สิ่งไหนที่เป็นการเตรียมการ เตรียมนโยบายเตรียมเลย ครับเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งและการปฏิรูปทำไปด้วยกันครับ
คือเราควรจะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งนะครับแต่อย่างที่เรียนครับคือเป็นที่น่าเสียดายมันมีเรื่องที่จะต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเนี่ยมากแต่ปรากฏว่าทางรัฐบาลเนี่ยได้ยุบสภาแล้วก็ได้มีพระราชกฤษฎีกากำหนดวันเลือกตั้งเป็นวันที่2 กุมภาพันธ์ออกมาแล้วเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างที่มันควรจะปฏิรูปก่อนเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันไม่สามารถที่จะทำได้ ถ้าหากว่ายังคงยืนยันว่าวันที่2 กุมภาพันธ์ต้องเป็นวันเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีเรื่องที่ต้องปฏิรูปเฉพาะหน้าแต่ว่าเรื่องการปฏิรูปทั้งหมดมันก็ไม่สามารถเป็นบทบัญญัติของกฎหมายออกมาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญเป็นบทบัญญัติของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญไม่ได้ซึ่งสิ่งเหล่านี้มีส่วนสำคัญกับการเลือกตั้งมาก
เราเชื่อว่าต้องเลือกตั้งตามกำหนดเดิมที่วางไว้แต่ว่าต้องปฏิรูปทันที ซึ่งตรงนี้ทำได้จริงๆด้วยการที่ให้รัฐบาลเนี่ยออกเป็นพระราชกำหนดขึ้นมา แล้วก็มีคณะทำงานเป็นคณะกรรมการปฏิรูปนะครับซึ่งมีช่วงระยะเวลาทำงานจำกัด ก็คือว่าหลังจากที่เมื่อเลือกตั้งไปแล้วเนี่ยก็จะต้องผลักดันให้เกิดคณะกรรมการถาวรที่ทำงานระยะยาวด้านการปฏิรูปหรือจะเป็นสภาประชาชนที่ทำงานคู่ขนานไปกับรัฐสภาเนี่ย ต้องให้เกิดขึ้นใน6 เดือน
ความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนเป็นสิ่งสำคัญในการแก้ไขวิกฤตของประเทศที่เกิดขึ้นในขณะนี้ แต่จะสำเร็จหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการเปิดใจรับฟังความเห็นต่าง เพื่อหาจุดร่วมในการแก้ไขปัญหา อัญชลี อับดุล สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
ค่ะทั้งนี้นะคะจะมีการรวบรวมความคิดเห็นจากเวทีเสวนาครั้งนี้นำเสนอไปสู่นายกรัฐมนตรีให้รับทราบและเร่งประชาสัมพันธ์ให้กับสาธารณชน